สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tid-Gunpla ครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ เป็นงาน ค่าย SNAA นะครับ ก็อันนี้จะเป็น กล่องค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็ถ้าเราอิงทางฝั่ง Bandai นะครับ มันก็คงประมาณเป็น กล่องเล็กๆ high grade นะครับ แต่เป็น high grade ที่มี โครงในนะครับ แล้วค่าย SNAA เนี่ยเขาก็ ตีเรียกว่าไงดี ตีลายมาใหม่นะครับ คือ BE นะฮะ Beyond Exquisite นะครับ ตัวนี้ก็คือ Thunder Inside Grace นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ มันมีโครงในนะครับ เป็นโครงในพลาสติกนะครับ เป็นแบบประกอบ ตัวนี้คือได้ ประกอบในส่วนของไลฟ์สดไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ ตัวของแผงเนี่ย มันก็อยู่ประมาณ 13 แผง นี่ ประมาณนี้ นี่ ตัวแผงก็เป็นแผงที่ เป็นแผงค่อนข้างเล็กนะครับ 13 แผงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวของwater decal นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์นี่ถือว่าดีเลย สติกเกอร์นี่ทำมาดีมากนะครับ หุ่นประกอบเนี่ย มันดีไซน์เหมือนตัวของ Asmodee หรือ Asmodeus นะครับ ในของ Iron Blood Orphans นะครับ ที่หลายๆคนน่าจะเห็นนะ ตัวดีไซน์เนี่ย เหมือนกัน คล้ายกันนะฮะ แต่ว่าชิ้นงานประกอบไม่ใช่เลย ต้องบอกอย่างนี้ ชิ้นงานประกอบไม่ใช่เลยนะครับ คือประกอบออกมาแล้วเนี่ย มันคือ ชิ้นส่วนที่ทำมาใหม่ทั้งหมดแบบ คนละเรื่องเลยนะครับ แต่ว่าดีไซน์เนี่ย เหมือนตัวของ Asmodee หรือ Asmodeus ใน Iron Blood Orphans เลยนะครับ ตามนี้อ่ะ คร่าวๆนะครับสำหรับ ลายใหม่นะครับ ของค่าย SNAA ราคาก็ 400 นะครับ ถ้าใคร pre-order อาจจะถูกกว่านั้นนะครับ อาจจะ 360 380 400 ราคาประมาณนี้ แต่โดยส่วนตัวเมื่อประกอบออกมาแล้ว ถือว่า โอเคเลยในราคานี้ไปเดี๋ยวเรามาดูหุ่นตัวจริงกันเลยดีกว่าไปครับ ก็สำหรับตัวหุ่นนะครับของ Thunder Inside Grace เนี่ย เมื่อประกอบออกมามันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันจะมี part ชิ้นแบบ ที่ต้องระวัง <laughs> ระวังไม่พอผมยังประกอบไม่ได้ด้วยเพราะว่าชิ้นมันเล็กมากก็คือชิ้นตรงนี้นี่ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหมคือแบบชิ้นมันเล็กจริงๆเลย จะมีทั้งหมด 4 ชิ้นนะฮะ นี่ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ชิ้นเล็กมากนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในแผงอีก 2 ชิ้นนะครับ คือมันเล็กยังไง มันเล็กตรงที่แบบ มันจะติดตรงที่แขนนะครับ แล้วก็ หาวิธีใส่ยากมากนะครับ ในส่วนของงานประกอบถึงจะบอกว่าตัวนี้ประกอบไม่ยากนะ แต่ว่า part ชิ้นส่วนค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็มีหลายชิ้นที่เล็กแบบเล็กมากๆ คือแบบ เป็นแผง J ส่วนใหญ่เป็นแผง J นะครับ อย่างตัวที่เป็น เหมือนลูกระเบิดที่อยู่ข้างเอวเนี่ย เดี๋ยวขอปิดก่อน ตัวที่เป็นเหมือนลูกระเบิดนะครับ ที่อยู่ตรงข้างเอวเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยใช้เวลาประกอบในแต่ละชิ้นเนี่ยใช้เวลาหลายนาทีเลยนะครับ ไม่สามารถแบบ แปะเข้าไปได้เลยขนาดนั้น ตัวหุ่นนะครับ เมื่อประกอบออกมาแล้วมีความแข็งแรงนะครับ อย่างนี้เลยนี่ มีความแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็พวกชิ้นสี เขียวๆนะครับ ก็เล่นกับ backlight นะครับได้นะครับ เล่นกับ backlight ได้นี่ ก็จะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงออกมาเลยนะครับ ในส่วนของ part ชิ้นใสอื่นๆเนี่ย ก็จะมีตรง ท้องนะครับ ตรงของ เรียกว่าอะไรเข่าด้านบนนะครับ แล้วก็จะมีชิ้นใสที่อยู่ ในตัวปืนนะครับ ชิ้นใสของดวงตาบอกเลยว่าการติดสติกเกอร์ยากมากนะครับ เพราะว่าชิ้นมันเล็กแบบเล็กแบบปลายอาร์ตไนท์เลยนะ เล็กแบบเล็กมากๆนะครับ อาวุธนะครับก็จะมีในส่วนของตัวปืนนะครับ ที่สามารถติดตรง backpack ด้านหลังได้ แล้วก็จะมีแขนกลในการขยับไปมาได้นะครับ ในส่วนของข้อศอกนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ก็จะมี ดาบเดี่ยวนะครับ แล้วก็ดาบคู่นะครับ อันนี้จะมีโล่มาให้นะครับ แล้วก็จะมี ปืนมาให้อีกหนึ่งกระบอกนะครับ ก็สำหรับตัว part นะครับ part ทั้ง 4 ชิ้นที่ไม่ได้ติดลงไปนะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับของตัวหุ่นนะฮะ ซึ่งมันเล็กมากๆเนี่ย มันเล็กแบบเล็กมากๆเลยตรงนี้นี่ ที่ไม่สามารถติดได้ทั้ง 4 ชิ้นนะครับ ในส่วนแขนทั้ง 2 ข้างนะครับ ตัวหุ่นนะครับ ก็ถ้าเอา part อื่นๆออกไปก็จะประมาณนี้นะ แข็งแรงนะครับ อย่างที่บอกแข็งแรงมากนะครับ ก็เป็นตัวหุ่นที่มีโครงนะครับ อยู่ด้านในนะครับ และก็ part ทั้งหมดเนี่ยเป็นการแยกชิ้นส่วนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ จึงไม่มีการแปะสติกเกอร์ในตัวหุ่นนะครับ คือมันแยกจนกระทั่งแบบตรงท่อพลังงานอย่างเงี้ย 2 ชิ้นอย่างเงี้ย มันก็แยกนะ แยกออกมาเลยนะครับ หรือแม้แต่ด้านหลังของตัวหุ่นเดี๋ยวขอแกะดูก่อนนะฮะ เนี่ย ตรงท่อที่เป็นด้านหลังก็แยกนะครับ ขอแปะกลับไป อ่ะ แล้วก็ในการขยับ คือถือว่าทำดีนะโยกซ้ายขวานะครับแล้วก็สามารถก้มอย่างนี้ได้นี่ ก้มอย่างนี้ ตัวหัวเนี่ย ก็แน่นนะหัวนี่แน่นแล้วก็ทำมาดีนะครับชิ้นส่วนของไหล่นะครับก็ขยับได้แล้วก็บิดได้นะครับในส่วนของแขนเนี่ย ถ้าได้ดูในส่วนของตัวที่ผมไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันยืดออกได้ยืดเข้ายืดออกอย่างนี้นี่ ก็เพิ่มจุดขยับ ที่มันจะสามารถเอี้ยวหน้าเข้ามาได้นะครับอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็ในส่วนของกระโปรงเนี่ยขยับได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระโปรงหน้ากระโปรงข้างกระโปรงหลังขยับได้หมดนะครับ ในส่วนของดาบนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบเดี่ยวหรือดาบคู่เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นตัวแกนที่มันสามารถสไลด์ขึ้นลงได้นะครับ เราสามารถเลื่อนตัวดาบอะไรอย่างนี้ได้นี่ ยังไม่ค่อยได้เล่นมากก็ยังฝืดๆหน่อยนี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ ตัวปลายดาบคู่อีกเช่นเดียวกันนะเลื่อนลงมานะครับเลื่อนระดับนะครับ ก็เป็นทั้ง ประชิดนะครับแล้วก็เป็นแบบโจมตีไกลอะไรก็ได้หมดนะครับ จุดขยับของขาเนี่ยก็คือ2จังหวะตรงแขนก็2จังหวะนะครับ ตัวเท้าเนี่ยมันจะมีกระบังเท้าที่ขยับได้นะครับตัวปลายเท้าเนี่ยก็ขยับได้นะครับแล้วก็มันจะบิดได้ด้วยนะครับรวมถึงตัวของส้นเท้านะครับซึ่งจะบิดได้อีกเช่นเดียวกันนะครับนี่ ตามนี้ โดยรวมตัวหุ่นเนี่ยถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับแล้วก็สำหรับใครที่คิดว่าน่าจะเอาไปทำสีเพิ่มเติมเนี่ยก็อาจจะแบบ เป็นงานที่ค่อนข้างจะ ละเอียดเลยนะครับเพราะอย่างที่บอก เขาแยกชิ้นมาทั้งตัวเลยนะครับส่วนมือนะครับก็จะมี4แบบนะครับก็เป็นมือพื้นฐานอย่างก็คือมือกำสนิทนะฮะมือแบนะฮะแล้วก็มือสำหรับถือพัดอาวุธปืนนะครับแบบนี้นี่ ถือพัดอาวุธปืนแบบนี้แล้วก็อีกมือหนึ่งที่เขาให้มาก็จะเป็นแบบชู2นิ้ว นี่ ชู2นิ้ว <laughs> ให้ชู2นิ้วมานะฮะ ก็ถือว่าแปลกดีนะครับ ด้านหลังตรงนี้มันจะมีรูอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่าเอาไปใส่กับอะไร ตรงก้นนะครับตรงก้น ก็จะมีรูสำหรับใส่ Action Base ผมลองแล้วก็ใส่ได้ถึงแม้ว่ามันจะเป็น รูแบบเหลี่ยมๆนะครับก็ เล่นสนุกนะครับตัวนี้ อาจจะไม่ได้ทำ action อะไรให้ดูมากมายนะครับไม่ได้ถ่ายเพิ่มเติมนะฮะ คลิปนี้อาจจะเป็นเหมือนแบบพูดคุยมากกว่าจะมารีวิวนะฮะ ก็ตัวนี้เพิ่งได้มา เมื่อวันเสาร์นะครับก็นั่งต่อประมาณ 2 ชั่วโมงนะฮะนั่งต่อประมาณ2ชั่วโมงก็เสร็จแล้ว มันจะไปยากตรงที่ชิ้นเล็กๆชิ้นน้อยๆ ที่เราเห็นนะไม่ว่าจะเป็น ตรงนี้ ก็เป็นชิ้นที่มันเล็กเลยนะชิ้นสีเขียวตรงเนี้ย เป็นวงแหวนเล็กๆแล้วก็พวกนี้ก็คือแยกชิ้นมาหมดเลยนะเนี่ย ตรงแพ็คเนี่ยแยกชิ้นซึ่งถ้าเทียบกับนิ้วเนี่ยจะเห็นว่า มันเป็น part ชิ้นที่เล็กมากนะครับแล้วก็เฉพาะตรงส่วนคอเนี่ยก็มีอีกหลายชิ้นที่เขาแยกออกมา ตรงไหล่รายละเอียดก็มีไม่ว่าจะเป็นการประกบหน้าประกบหลังมีสไลด์เสียบด้านบนนะครับแล้วก็แปะด้วยชิ้นสีเขียวอีกด้านในนะครับก็จะมีข้างในตรงนี้อีกด้านบนนะครับก็จะมี ตรงนี้อีกนี่ คือเยอะมากนะครับในการประกอบตัวนี้นะครับ โดยรวมถือว่า ทำมาได้ดีนะฮะเรียกว่า ถ้าลายนี้จะทำเพิ่มเติมอีกผมว่า น่าสนใจ แต่ตัว King Base ที่เป็นอีกตัวของลายนี้ไม่ได้ซื้อนะ อ่ะตัวปืนก็ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากนะฮะก็ สามารถเปิด ตรงนี้ได้นี่เป็นบาซูก้านั่นแหละนะครับ ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับนี่ เวลาเก็บนะครับมันจะมีตัวล็อกตรงนี้ที่ด้านหลังของ แพ็คนะครับ ก็ ใช้ตรงล็อกนี้เข้าไป กึ๊บนี่ ก็จะติดที่แพ็คด้านหลังเสียดายมันไม่มีตัวเก็บปืนอันนี้ด้วย ก็คือถ้ามี part เพิ่มเติมอ่ะ มันน่าจะเก็บปืนตรงนี้ได้หรือไม่ก็ เพิ่มแขนกลมาอีกหนึ่งอันอ่ะก็สามารถติดตรงนี้ได้ผมว่ามันติดได้เพราะว่าเขาออกแบบตรงนี้มาพอดีเลยนะครับน่าจะติดได้ โดยรวมก็ตามนี้นะครับส่วน โล่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับแต่ว่าก็แยกชิ้นมาแบบบ้าคลั่งมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เห็นพวกชิ้นสีเขียวตรงนี้ แยกชิ้นมาข้างในก็จะแยกชิ้นมาอีกนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นจอยง่ายๆนะครับในการติด ก็คือแยกชิ้นมาอย่างบ้าคลั่งจริงๆงานนี้แยกชิ้นน่ะต้องบอกว่าชมว่าดีแต่ด้วยสเกลที่มันเป็นสเกลแบบตัวเล็ก ทำให้ชิ้นส่วนเนี่ย มันก็เล็กตามไปด้วยนะครับคือแบบเป็นการประกอบที่ยากมากๆอย่าไปเผลอใช้แหนบหรือว่าคีม ในการ จับชิ้นส่วนนะกระเด็นหายแน่นอนผม confirm ว่ากระเด็นหายแล้วก็อย่างที่บอกไป มันยังมี4ชิ้นที่ผมไม่ได้ติดลงไปเพราะว่ามันเล็กจริงๆไม่ไหวมันเล็กมากนะครับเนี่ย มันต้องติดกลับไปที่แขนเนี่ยเล็กมากก็เก็บไว้แยกต่างหาก ส่วนของ Water Decal ก็มีประมาณนี้นี่ถ้าเทียบกับตัวหุ่นตัว Water Decal ก็ถือว่าเยอะเลยนะนี่ ก็ ตัวนี้ไม่ได้ตัดเส้นหรือยังไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ โดยรวมนะครับถือว่าทำได้ดีนะฮะ แข็งแรงนะครับ อย่างที่บอกทำดีมาก เอาตรงๆมันก็คือ เรียวเกรดฝั่งจีนนะครับ น่าจะเป็นตัวทดลองนะครับ น่าจะเป็นตัวทดลอง แล้วก็ตัวอื่นน่าจะตามมาอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ไม่แนะนำสำหรับมือใหม่ ถึงแม้ว่ามันจะต่อง่าย ไม่มีจุดซับซ้อน ไม่ได้เจ็บนิ้วอะไร เพราะว่า ชิ้นมันค่อนข้างจะเล็ก แล้วก็เล็กแบบเล็กจนมีปัญหานะครับ บอกเลยว่าเล็กจนมีปัญหา ถ้าไม่ได้คุ้นเคยกับการจับชิ้นงานหรือ ไม่ได้มี skill ในการต่อมากมาย ยังไม่แนะนำนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะถูก อันนี้ก็พูดตรงๆเลยว่ายังไม่แนะนำ เพราะว่าชิ้นส่วนมันเล็กมาก แล้วถ้าเป็นมือใหม่ที่ยังไม่คุ้นเคยกับการประกอบหุ่นพวกนี้เนี่ย ผมว่าอยากจะให้ผ่านตัวนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันชิ้นเล็กจริงๆ แต่สำหรับสายทำสีที่ไม่ต้องการ บังพ่นหรือแยกชิ้นส่วนประกอบ อะไรมากมาย ผมว่าตัวนี้ดี เพราะว่า เขาแยกชิ้นสีมาให้คุณดีอยู่แล้ว พูดถึงสีนะครับ คู่สียังถือว่าเป็นปัญหาสำหรับผมอยู่นะ ผมไม่ค่อยชอบคู่สีอะไรแบบนี้เท่าไหร่ มันดูแบบ ไม่สวยอะ แต่หุ่นนะสวยนะ แต่คู่สีไม่สวยเลยนะครับ ยกเว้น สีที่มันสะท้อนแสงก็ยังทำมาให้ได้อยู่ ด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้ทำไมผมบอกว่ามันไม่สวย เพราะว่าเขาอะ แยกชิ้นสีมาให้ ทั้งหมดแล้ว พูดผิดอีกแล้ว แยกชิ้นส่วนมาให้ทั้งหมด เรียกว่าแยกทุกชิ้นเลย แต่ มันเป็นสีกลืนๆกัน เป็นสีเดียวกันหมดเลย ดูไม่ตัดเท่าไหร่ อย่างเข่าเนี่ยอะ เข่าเนี่ยก็ตรงเนี้ย นี่ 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 คือแบบ อย่างน้อยก็4ชิ้นแล้วตรงเข่าเนี่ย แต่สีอ่ะมันค่อนข้างจะกลืน มันไม่ได้ตัด มันไม่ได้สวยเลย หรือแม้แต่ชิ้นประกอบขาเนี่ย เขาก็แยกนะ ซ้ายขวาหน้าเนี่ย แต่ว่าก็เป็นสีเดียวกันนะครับ หรือแม้แต่ชิ้นกระบังเท้าเนี่ย เขาก็แยกชิ้นมานะ คือแบบตรงเนี้ยก็แยกชิ้นมา แต่ก็จะมีสีเขียวตัดท่านบนนะครับ ยิ่งช่วงของหน้าอกเนี่ย สีมันก็ค่อนข้างจะกลืนนะครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเขาทำสีมา ให้ต่างกว่านี้หน่อยอ่ะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะถูกใจพอใจ ก็คร่าวๆตามนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่เชิงรีวิวเท่าไหร่นะ ถือว่ามา พูดคุยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะยังทำคลิปได้ไม่บ่อยแล้วก็ไม่ถี่นะครับ ก็ขอฝากติดตามไปด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับตัวนี้ Thunder Inside Grace นะครับ ค่าย SNAA นะครับ ในสเกลBeyond Exercise นะฮะ ก็ขออนุมานว่ามันคือ Real Grade นะครับ Real Grade แบบจีนนะฮะ ตามที่ได้บอกไป โอเค ก็ชอบไม่ชอบอย่างไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับ ก็ระหว่างนี้ อาจจะมีคลิปมาให้ดูบ้างประปรายนะครับ ก็ไม่ได้ถี่นะฮะ อย่างที่บอก แล้วก็ไม่ได้เป็นตัวที่ ตามกระแสเท่าไหร่นะฮะ ก็ชอบตัวไหนก็อยากจะต่อตัวนั้นแล้วกันครับ ช่วงนี้เพราะว่า งานเยอะส่วนหนึ่ง แล้วก็ ไม่ค่อยได้หยิบจับอะไรเท่าไหร่นี่ถือว่าเป็นตัวแรกของปีเลยนะที่ได้เอามาจับให้ดูกัน ก็ฝากไว้ด้วยนะครับคร่าวๆตามนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย